ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ โอ้ย เขาร้องเพลงเศร้า ไม่อินเลยใช่ไหม โอ้ แต่ยังไงเราก็ต้องไม่เศร้าอยู่แล้วใช่ไหม เพราะทุกคนรู้อยู่แล้วว่าไบร์ทเนี่ยเทพเจ้าแห่งความสุข ชอบฉายานี้มากเลย จริงๆมันควรจะเป็นถ้าให้ดีกว่านี้มันต้องเทพเจ้าแห่งความหล่ออะไรอย่างเงี้ย ว่าไหมว่าไหม เพราะเทพเจ้าแห่งความสุขมันเฉียดความจริงไป 90% เท่านั้นเอง ถ้าหล่อนี่100เลย ป้าแจ๋วเนาะป้าแจ๋ว <laughs> ป้าแจ๋วตั้งให้ไง <laughs> ก็โอ้โหเป็นไงกันบ้างครับผ่านมาเกือบครึ่งทางแล้ว สนุกไหม โอ้ยไม่เต็มปากเต็มคำสนุกไหม ไม่หนุกก็ต้องพูดหนุกเอาเร็วหนุกไหม <laughs> เป็นกำลังใจให้ต่อไงไม่ดียังไงค่อยไปรับหลังเอาแล้วกันนะ <laughs> เราเล่นเราเล่น ก็ จริงๆทำคอนเสิร์ตนี้นะครับผม ตอนที่คิดตอนที่ ท่องเนื้อเพลงตอนที่เรียงสคริปต์ตอนที่หาเพลงว่าจะร้องอะไรดีนี่ ก็แบบเฮ้ยครูก้อง ครูก้องมาไม่ทันเจนเสียดายจัง ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวมีอีกวิ <laughs> เก้าเขาเรื่องต่อก็ตอนที่เรียงสคริปต์ตอนที่คิดอะไรนะครับว่า คือในใจมันก็หวั่นๆนะฮะ ว่า สนุกไหมวะ แต่ก็ด้วยความเด็กคิดบวกนะเพิ่งได้รางวัลมา ด้วยความคิดบวกนะครับผม เราก็ตั้งใจทำด้วยความสุข ก็เฮ้ยปล่อยมันไม่เป็นไรสนุกไม่สนุกไม่เป็นไรเราตั้งใจทำแล้วเรามีความสุขก็พอ ใช่ไหมใช่ไหม แหมดูหล่อขึ้นทันที พอพูดเรื่องดีๆไม่มีใครเคยกรี๊ดเลย พอไปทะลึ่งนิดหน่อย ไม่ไหวไม่ไหว เดินทางมาถึงครึ่งคอนเสิร์ตแล้ว รู้สึกว่ามัน อะไร เพิ่งเริ่ม โอ้ เดี๋ยวไม่เหนื่อยไหมเหนื่อยดิ <laughs> ไม่เหนื่อยหรอกวันอาทิตย์ครับ <coughs> วันอาทิตย์ฮะ ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ 5 โมงเย็นใช่ไหม6 โมง 6 โมงเย็นศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับใครที่ยังไม่รีบกลับบ้านนะฮะก็ไปชมกันได้ไว้มีร้องเพลง5 เพลงนะครับ แหมต้องขอบคุณพี่อ๋อยดาราด้วยนะครับวันนี้ ขอบคุณพี่อ๋อยดารามากนะครับที่ ไฟกับบริษัทนะครับผม ไฟ <laughs> ดิวเรื่องเพลงนะครับผมให้ไปหางานให้ไปร้องเพลงนะฮะ เฮ้ย ทำถูกแล้วครับพี่อ๋อย พี่อ๋อยมาถูกทางแล้วตอนนี้ มันห่างหายจากวงการไปนานไงแล้วเราแบบ อยากร้องเพลงอะอะไรนะพี่อ๋อยก็เลยจัดให้โอ้ยขอบคุณมาก นะ เยอะเหรอ โอ้ พอน้อยก็ไม่ดีพอเยอะก็ไม่ดี นะ มีใช่ไหม ถ้าเงียบก็ไม่ใช่เทพเจ้าแห่งความสุขอีกใช่ไหม เดินทางมาถึงครึ่งคอนเสิร์ตแล้วรู้สึกว่ามันขาด feel อะไรไหม มันรู้สึกแบบ เคยเห็นไหมแบบมันมาแล้วล็อกมาแล้ว เคยเห็นเพลงช้ามาแล้ว รู้สึกมันขาดแบบแบบโจ๊ะโจ๊ะอะไรหน่อยไหม ใช่ไหมใช่ไหม แบบพวกงานวัดอะไรอย่างเงี้ย มันขาดใช่ไหม อะไรนะ ต่อใจแรกเบอร์โทร โอ้อันนี้ไม่ได้เตรียมมาพี่ ไว้คราวหน้าแล้วกัน นะ ลองดูเพลงนี้ฮะกำลังฮิตอยู่เลยนะ